เอาเอาเอา มันกินหมดก่อนพอแล้ว เอา เนี่ยกิฟใครนะ ของใครบ่ให้บ่ให้ ของผู้ใดของผู้ใด ของพ่อ ของพ่อของพ่อ ของพ่อ กิฟพ่อได้น่ะ กิฟพ่อ กิฟของพ่อ
เอาไป
เอามาเอามาเอามาของพ่อถ่ายแน่ถ่ายแน่เยอะแล้วนี่แม่กินขนมไหม กินบ่ กินบ่เร็วๆเหมือดก่อนเนี่ยน่ะ กินเหมือดก่อนเนี่ยน่ะ กินเหมือดก่อน ไปก่อนไปก่อน กินเหมือดก่อน กินเหมือดก่อน <laughs> ให้กินน้ำแหน่ มาดา
ดูไหม
มาดาลูกโป่งไปน่ะเอาเด้อ เอาไหมเอาไหมพ่อเอาเด้อน่ะ <laughs> เอาบ่เอาบ่ เอา มันหับได้บ่ หับก็บ่ได้วาย
นี่ดาว
เห็นบ่ เอามันเล่นน้ำอีกแล้ว มันลอยเล่นน้ำอีกแล้ว ปูปู มาตีมาด่าเนี่ย บ่ กินบ่ กินไหมกินไหม กินไหม กินบ่กินบ่ เอาเอาไม่กินน้ำแน่ เอาไม่กินน้ำแน่ เอาคือใส่สูทนักเรียน
มันนี่บังดัด
สิไปไทยเอาคือใส่สูทสูทนี้
ตอนน้ำโอ้ยจีว่า
สีเสียงไว้ใส่ สีเสียงไว้ใส่เห็นคือเก่า สีลอยกินคือเก่าขนมน่ะสีเสียงไว้ใส่โอ้ยนี่แต่มองเสียงน่ะโอ้ยเห็นแล้ว หูจักแล้ว <laughs>
จะเห็นคือกัน อยู่ในตู้เด็ก
สีเสียงไว้ใส่
แม่ในตู้เลย
โอ้ยเห็นแล้ว
อ้าว
หู <laughs> ไม่กินแล้ว พ่ออิ่มแล้ว มาได้กินให้หมด แม่มันเนี่ยมือหยุมเลยมันนี่แม่โอ้ยโอ้ยไม่กินแล้วขี้เดียดขี้เดียดขี้เดียดแอะ ไม่กินไม่กิน บ่บ่มาด่ามือหยุมแล้วบ่เอาบ่เอา แอะขี้เดียดพ่อพ่อไม่กินแล้ว
อากินอ่ะ
แอะเอาเอาเอา มันกินหมดก่อนพอแล้ว เอาด่ามันเนี่ย ด่ามันแม่ปูมันเล่นไม่อีกแล้ว ปูปูอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด อย่าเล่นไม่ ปูปูด่ามันเนี่ยปู มันเล่นไม่อีกแล้ว ปูปู ด่ามันแม่ปูมันเล่นไม่อีกแล้ว ให้กินน้ำแน่ ให้กินน้ำแน่บ่องุ่นไหนอยู่ใส่ องุ่นอยู่ไหน ให้พ่อกินด้วยหน่อย ไว้ได้กินแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> เข้ามาพี่ เข้ามาเข้ามา ไม่กินน้ำแน่ ไหม กินไหมกินไหม กินไหมกินไหม กินขนมไหม กินบ่ มาดา กินไหม กินขนมไหม เอาให้พ่อกินน้ำแน่ แบ่งแหน่
ได้ได้แม่
แบ่งแหน่ กินด้วย เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
ได้ได้ได้
โอ้ยไม่กินแล้วขี้เดียดเนี่ย
น้ำ
น้ำอีหยังบ่แม่นเหี่ยวใส่หรอบ่
น้ำแข็ง
โอ้ยบ่แม่นเหี่ยวใส่หรอบ่บ่กินแล้ว
แค่โดด
ไม่กินไม่กินขี้เดียด
ได้น้ำได้มง
เอาตกใจหมดเลย เอาน้ำเย็นให้พ่อกินไหมเนี่ย อิหยังก่อ โอ้ยบ่ บ่กินแล้ว บ่กินบ่กิน
ไม่เรื่องเก่งอยู่
บ่กินขี้เดียดเอาเอาปูปู เอาเอามันเล่นน้ำอีกแล้ว หือปูดาคักๆบัดเนี่ย ปูปูปูมาตีมาด่าเนี่ยมันลอยเล่นน้ำอีกแล้ว มันบ่ได้แปรงฟัน หือ สร้างบ่หนาวเนาะฮือหนาวบ่
บ่หนาว
เย็นบ่
เย็น
เย็นแต่มันก็เย็นแล้วเนาะ